อันนี้ก็ตอนแรกพี่ต่ายจะชวนพี่ไก่ลงมานะ แต่ว่ามัวแต่คุยโทรศัพท์คุยงานอะไรกันไม่รู้ อันนี้ปลาหมึกย่างเออจองจองมาตั้งแต่ก่อนไปละไม้ละสิบบาท ไม้เท่าไหร่สิบบาทใช่ไหมครับ
จ้ะ
เจ็ดบาทได้ไหมกันเอง
ไม่ได้
พี่ไก่ไม้ละสิบบาทพี่ไก่ถูกมาก อืมมาเลยเฮ้ยเลือกเลือกให้มันสมคนมีฐานะอย่างเราพี่ไก่
เลือกด้วยค่ะ
คนรวยอย่างเรามันต้องกินให้มันสมฐานะ อันนี้เอาสิบไม้ไหม
มันเยอะไปพี่ได้
สิบไม้แถมไม้หนึ่ง
ได้สิบไม้แถมไม้หนึ่งแยกแยกเป็นถุงละห้าดีกว่านะพี่ไก่เนาะแยกเป็นถุงละห้าได้ไหม
ถุงหนึ่งห้าถุงหนึ่งหก
อืม
จ้ะ
อืม
ถุงหนึ่งห้าถุงหนึ่งเจ็ดได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้แล้วหก
สี่ห้าหกเจ็ด
เอาพี่ไก่เลือกเลือกอันนี้เขาสิบ
อืมแปด
ก็เราต้องเอาสิบเอ็ดไม้อะพี่ไก่
เก้าสิบว่านี่หน้ามาสิบเอ็ดนะครับผมเซเว่นอีเลเว่นนะครับผมนี้
ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะบอกวิธีการย่างนะครับ จากแม่ค้าปลาหมึกนะครับ
ค่ะ
ผมถูกหวยไหมครับเนี่ย
ไม่ถูกค่ะ เขาไม่รับซื้อ
เอาเหรอ
เอาเหรอ
จ้ะเลข
ซื้ออะไรซื้อสี่หกสี่
สองสองเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสองเขาไม่รับซื้อซื้อรับก็บาทละยี่สิบ
โอ้
มันเป็นหวยดังนะ
โอ้เหรอ
เขาให้มาทุกงวด
อืม
ดาวมาสามตัวเลย
นะ เอามาจากไหนเก้าเจ็ดสองใช่ไหม
สองเจ็ดเก้าหวยมันมาสองเจ็ด
โอเคพี่ไก่เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
เรือ
ครับ สวัสดีครับ พี่ต่ายครับ
สวัสดีครับผม คุณไก่ครับ
คุณไก่ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายนะจะพาพี่ไก่อ่ะคุณไก่เขาจะเรียกเขาคุณไก่เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาคุณไก่กุ๊กกุ๊กเนี่ย
<laughs>
ไปตามง้อลูกค้าที่อำเภอห้วยลาดคือเมื่อวานเนี้ย
ไป อ๋อ ไปทำไมพี่ต่ายไปทำไม
เมื่อว ก็เอาของไปง้อลูกค้า
โอ
ลูกค้าเขาจองรถ้นาน
โอ
ก็สองเดือน้แล้วลูกค้าสองเดือนจะสามเดือนแล้วเขาก็จะดาว
นี่ของสมนาคุณหรือว่าเอาไปให้ลูกค้าเนื่องจากจองรถนาน
เออ คือให้ลูกค้าใจเย็นตามไปง้อลูกค้านั่นแหละ
โอ้ พี่ต่ายอะไรเหรอที่เอาไปให้
ไม่บอกดูใน
ไม่บอกใช่ไหม
เออเดี๋ยวค่อยไปในที่บ้านแต่ทุกคนคงจะรู้แล้วแหละ แต่อันนี้จะไปห้วยลาดเดี๋ยวเมื่อวานพี่ต่ายไปกับพี่เปิ้ลเดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะไปกับพี่ไก่
อ๋อ โอเค
มาเข้า
ห้วยราชอยู่ไม่ไกลนะพี่ต่าย
ไม่ไกลพี่ไก่
โอเค โอเคครับผม
รถเราเอารถอะไรไปพี่ไก่ไปเนี่ย
วันนี้เราไปรถ MU-X นะครับผม
น้องน้องลูกตาลน้องลูกตาล
อ่าน้องลูกตาลของเราครับ ทะเบียนกไก่ต่อเต่า 9393 ไม่ได้ใบหวยครับ
บุรีรัมย์
อ่าบุรีรัมย์ด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> แน่นอนมากเลยครับ
เอ้ยพี่ไก่ออกไปทางไหนวะฝั่ง
เนี่ย อ่า
เลี้ยวซ้ายไหม
อ่าเลี้ยวซ้ายพี่ต่ายแล้วว่าผมออกไปเส้นนู่นดีกว่า
อืม
เส้นทางโคกฟานน่ะ
โคกป่านตรงไหนวะพี่ไก่
พี่ต่ายตรงไปเส้นนู้นแล้วก็จะเป็นทางเข้าไปบ้าน อ่า พี่ต่ายไปตรงแยกนู้นเลย แยก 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 แยกโรงเรียนอะไรนะ
อืม
เบญจ
อืม อ่าโอเค
อ่า
โอเค อ่า เดี๋ยวพี่ต่ายกับพี่ไก่เดินทางก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ
ครับผม ได้ดิพี่ต่าย
เนี่ยเออเออพี่ไก่เวลาพี่เออเวลาผมนั่นลูกค้าพี่ไก่ก็ ก็กดตัวเนี้ยมันจะได้ถ่ายรูปมันจะได้เก็บภาพด้วย
ได้ อันนี้ขอขอพูดนิดนึงนะพี่ต่ายเนาะ
เออได้
อันนี้เราก็ยังจะผ่านไปที่ศูนย์ราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ ที่จะเป็นเส้นทางที่ไปอำเภอห้วยราชได้อีกเส้นทางหนึ่งนะพี่ต่าย
ครับผม
นี่เลยนะฮะ
เฮ้ยพี่ไก่ทำไมมันกล้องของพี่ไก่มันสวยจังวะ
พี่ต่ายชมอีกแล้วครับผม
เออจริง
อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆที่ชาวบ้านมาเก็บเห็ดดอกกระเจียวนะพี่ต่ายตรงเนี้ยเขาน้อย
ๆ อืม
นี่เลย
อันนี้อะไร
อันนี้คืออบจ
ศูนย์ราชการ
ใช่ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับพี่ต่าย นี่เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสนามฟุตบอลที่เป็นโด่งดังมากครับ
อืม
สนามฟุตบอลเก่าของจังหวัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อ๋อของบุรีรัมย์พีเอเก่า
ใช่ครับ นี่ไงเอาดูนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ไง
โอ้พี่ไก่โอ้ยสวยมากเลยวะเฮ้ย
นี่ฮะนี่สนามฟุตบอลนะฮะวิววิววิวเก่าเลยก็เลยไปอีกนิดนึงครับพี่ต่ายก็จะเป็นศูนย์ราชการของจังหวัดบุรีรัมย์นี่
ตอนแรกให้ถ่ายบอกไม่ค่อยอยากถ่ายพอให้ถ่ายถ่ายไม่หยุดเลยทีนี้
นี่ครับสวยงามมากเลยครับท่านเดช นี่ฮะ นี่เส้นทางที่เราจะไปสู่อำเภอพระราชโหไปหาบ้านลูกใครพี่ต่ายครับ ไปมอบอะไรนะอ่ะเขาเรียกอะไรนะพี่ต่าย
มอบ มอบของขวัญมอบของขวัญ
ของขวัญเย
เวลาเวลาพี่ไก่ไอ้กล้องอย่างเงี้ยพี่ไก่ต้องช้าๆนิดนึงถ้าพี่ไก่เร็วอะเดี๋ยวเขาจะเวียนหัว
้ อ๋อมันจะเร็วใช่ไหม มันจะเป็นหัวจะ
เออ
slow motion เนี่ยฮะ
อืมไม่ต้อง slow
ครับ ป่าเขาแบบเหมือนหาเห็ดกันครับพี่
ไปไหมล่ะครับกลับโรงพยาบาลหาเห็ด
โอ้ยอเมริกเขาบอกเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เห็ดมันก็เริ่มซาซาแล้วพี่ตายเอาพี่ตายเดี๋ยวไปเจอกัน
โอ
ที่ทางเข้ามาลูกค้านะครับผมครับ
โอเคครับผมให้พี่ไก่ก็มีมีศูนย์จุดห้าเหมือนพี่ไก่เลย
มี 0.5 มีหนึ่งแล้วก็มีอะไรอีกพี่ต่าย
แล้วก็สองจุดห้า
เอ๊ะ2.5ด้วยเว้ย
อืม
เราต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเนี่ย ซื้อลืม
เอาของพี่ไก่ก็สีแดงเนี่ย
อื้อหือแอปเปิลสุกไงครับผมต้องบอกใช่ฮะ
โอ้ไฮโซอ่ะพี่ไก่ เออลูกค้า ลูกค้าส่งไอ้นั่นมาละลูกค้าส่งไอ้นั่นมาละ
อ๋อเอาไปต่อ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะน่าให้ดูพี่ไก่ถ่ายผมหน่อย
เออเดี๋ยวไปบนึงเออ
เอาเอาเอาศูนย์จุดห้าเดี๋ยวพี่ไก่
โอเค
เพราะศูนย์จุดห้ามันจะได้เห็น
อ่าอ่า อ่าอ่าเริ่มนะอ่าเริ่มนะ
เห็นไหมเอาถ่ายเลยไม่เป็นไร
โอเค ถ่ายแล้วพี่ต่าย
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เมื่อกี้นะครับ พี่ต่ายให้ลูกค้าแชร์ location ทางไลน์มาให้ โดยนะครับ การสะท้อนหน้าจอเนี่ยง่ายมากๆ อันนี้เราดูนะครับ
อืม
หน้าจอ 9 นิ้ว ก็ตัวนี้พี่ต่ายก็ เนี่ย เสียบ เนี่ยพี่ไก่
อืม
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเชื่อมหน้าจอมันเองเนี่ย อันนี้ลูกค้านั่นมาละ
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเนี่ยมันสะท้อนหน้าจอของมันเองเลยเนี่ย
โอ้โหมันจะขึ้น Apple Apple CarPlay นะครับ
คือแอปตัวไหนที่มันยอมให้ใช้มันจะปรากฏอยู่บนเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเราเนี่ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกันว่า
อันนี้คือมันจะจะขึ้นตำแหน่งที่ลูกค้าแชร์มาใช่ไหมพี่ต่าย
เออ ใช่ก็จะกดให้มันนำทางใช่ไหม
โอ้
แล้วก็เราเดี๋ยวไปกดไปแผนไปแผนที่เอาไม่ใช่ไม่ใช่แผนที่ตัวนี้สิ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ อืม นี่เห็นไหมมันก็จะลิงก์กันตรงนี้ เพราะเมื่อกี้ที่มันกดมันเป็นแผนที่ของเครื่อง แต่ตัวนี้เป็นของโทรศัพท์ไหมมันก็จะเนี้ยมันก็จะมีบอกอย่างเงี้ย
อื ม นี่ไงฮะ ก็คือ
แต่เนี้ยเราก็ดูตามนี้ได้เลย เวลามีไลน์มีอะไรเข้าอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งอย่างเงี้ยแต่เราไม่ต้องกลัวนะคือมันเด้งว่าใครส่งมาเฉยๆแต่ว่ามันไม่ได้เด้งไอ้ไอ้เป็นตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือสุดยอดเลยนะพี่ต่าย
อย่าง เมียน้อยพี่ไก่ส่งมานะพี่ไก่จะเจอกันคืนนี้หกทุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้โชว์นะ
อ่านึกถึงลิตเติ้ลเมียจังเลยตรงนี้ครับผม แล้วพี่ต่ายเราจะไปตามแผนที่ที่ลูกค้าส่งให้ใช่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวดู อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยพี่ไก่แล้วก็ไปตามเดี๋ยวมันจะมีบอกเนี่ยเห็นมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอเค เออเห็นไหม เออ มันจะบอกว่ากี่กิโลถึง
เนี่ยมัน
ซ้ายเข้าบุรีรัมย์สามศูนย์สี่แปด
อ่า
อืม
อ่า อ่า แน่นอนมากครับผม
อย่างเงี้ยก็ก็สบายคือเราไม่ต้องไปอะไรมากมายเลยเสียบสายชาร์จมันก็
เสียบสายชาร์จปั๊บ
ก็นั่นของมันเอง
โอ้โหแน่นอนมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะไปไม่ถึงนะครับ
อืมใช่ คือที่ปกติแล้วเวลาผมให้ใช้เครื่องของพี่ไก่เสียบพี่ไก่จะไม่ยอมเสียบพี่ไก่ความลับเยอะไง แต่จริงๆมันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่ไก่มันไม่ได้โชว์
โอ้มันไม่ได้โชว์ความลับใช่ไหมครับพี่ต่าย
ไม่โชว์มันบอกเฉยว่าใครส่งมา
บางครั้งเรากลัวมันขึ้นหน้าจอนะครับมันไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
เออ เออแต่สมมติว่าน้องน้องลูกเจี๊ยบส่งมาอะไรเงี้ย
โอ้ยมึกว่าอันนี้ลูกเจี๊ยบแหมไม่กล้าเสียบเลยกลัวลูกเจี๊ยบแต่ส่งข้อความมา
อืม อืม
ก็เลยไม่เป็นไร ลูกเจี๊ยบไม่ได้ส่งอะไรมาครับผม
อืม
อืม
ไปอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปใกล้ๆถึงบ้านลูกค้าเราค่อยถ่ายพี่ไก่เดี๋ยวแบตพี่ไก่จะหมด
โอเคนะครับพี่ต่าย yes นี่
ประมาณสักหกสิบเมตร เมื่อกี้มันให้เราเข้าทางมันแคบเกิน
อืม
แต่ตรงนี้ทางจะกว้างทางหลัก
เป็นไงครับ
ถึงไหนละ
เป็นไงพี่ต่าย เห็นไหม
เนี่ย อีกประมาณเจ็ดร้อยเมตร
อีกเจ็ดร้อยเมตรก็จะถึงบ้านลูกค้า
อืม แต่ไม่รู้นะว่าลูกค้าแชร์มาตรงไหน อันนี้ให้ตรงตรงไป เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวเราไปโทรหาลูกค้าพี่ไก่
ได้ครับพี่ต่าย เป็นไงบ้างพี่ต่าย
แต่นี่คือลูกค้าแชร์มานี่อยู่ที่วัดเลยนะลูกค้าอยู่วัดฮะ
ใช่ไหมอยู่วัดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
วัดเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวพี่ต่ายเดี๋ยวถึงเราก็โทรหาลูกค้าพี่ต่ายเนาะ
นี่นะครับพี่ต่ายกับพี่ไก่ก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้ว
ครับผม
เรียบร้อย แต่ว่าอีกรายหนึ่งไม่ได้อยู่ห้วยราชนะพี่ไก่
ครับผม
เราโทรหาเมื่อกี้อยู่ประโคนชัยเดี๋ยวเราวิ่งเข้าประโคนชัยกัน
อ่า เป็นไงพี่ต่าย GPS ของเรานำทางมาจนถึงบ้านลูกค้าแบบ
ฮะ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
นะฮะทุนจะอยู่ในตรอกซอกซอย
ตรงไหนลูกค้าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ไก่เห็นลูกค้าตรงไหน
คุณก็จะเจอ อ่านี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละผมเมื่อกี้เห็นแกแวบๆอยู่
เอาล่ะ
อ่าได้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 น่าจะอยู่ซอยตรงข้างหน้าไปพี่ต่ายเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
แล้วทำไมลูกค้าไม่ยืนรอกันนะ
ไปก็แวบเข้าไปเลยเมื่อกี้นะครับชวบชวบอืมอืมพี่แต่จะไปอีกนิดนึงผมว่าน่าจะเป็นตรงพุ่มไม้น่ะอืมนี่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 
อืมอืมอืม
โอ้โหครับเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยแกจะจะจะยืนรถตรงนี้แกก็ไม่ยืน
ใช่เห็นไหมครับ คุณลูกค้า
แกไป ไปยืนแอบอะไรตรงนั้น
อันนี้คุณลูกค้าเขาบอกว่าให้เราปลอดภัยที่สุดครับเลยไปอยู่ ซอยเข้าไปบ้านก็รู้สึกว่าเห็นไหมพี่ต่าย
เอาเอา เอาเอาโอเคเอาเอามาไอ้ลูกตาล
โอ้ อื้อหือ
เนี่ย
นี่
อืมการกล้วยปาล์มก็ให้มะพร้าวน้ำหอมพันเทียด
อื้อหือดูนะพี่ต่ายนี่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 
นี่มีบอกด้วย
แต่เรียบเปลี่ยนซิมนะครับคุณบ้านของลูกค้าของเรา
อันนี้เดี๋ยวจะโชว์ skill การถอยนะพี่แก
โอ้โห
ลูกตาในแก
อันนี้พี่ อันนี้พี่ต่ายจะถอยเข้าใช่ไหมครับพี่ต่าย
ไอ้ตัวนี้มันไม่เป็นไรพี่ไก่มันมีกล้องมองหลัง
โอ้เห็นไหมครับ
อืม
อ่า เลนนี้ก็โค้งแบบให้เรารู้สึกว่าข้างๆนะครับปลอดภัยนะฮะ
ใช่ไง แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีท่อนั่นอยู่วะ
นี่ครับพี่ต่ายไอ้นะ โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ มีสัญญาณเตือนด้วยนะฮะ
เนี่ยแต่อุปกรณ์ขนาดเนี้ย ถอยชนนี่ขายขี้หน้ามากเลยนะ
เออนะอือหืออือหือ
นี่
อือหือ
อันนี้เดี๋ยวเราจะถอยแอบฝั่งซ้ายนะเพราะเราจะต้องตีโค้งออก
โอเค ดูนะฮะ ดูดูความปลอดภัยของเราที่ MU-X จัดให้นะครับผมว้าแน่นอนจริงเลยมองเห็นทุกอย่างข้างๆรถ
อืมก็สุดยอดเลยพี่ไก่
ครับผม
ไป ทีนี้เราไปพูดคุยกับลูกค้ากัน
โอเค เดี๋ยวไปตัดสักครู่หนึ่ง
ไปนั่นลูกค้ากันตรงนี้ไหนล่ะ
ปั๊บ
มานั่งทางนี้ก็ได้ค่ะ
คุณพี่ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่ต่าย
บสวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดถึงบ้านเลย
เราถามว่าตอนแรกคืออะไรครับ พี่ต่ายไม่บอก เราจะต้องมาดูว่าไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
แล้วเนี่ยพี่แล้วเนี่ยพี่ไก่คิดดูเสียของผมอะ
อุ้ยแต่พี่ต่ายผมว่ามอบตรงหน้ารถมิวได้ไหมคือไหมเนาะ
เออได้พี่ไก่ เนาะพอของคนอื่นเขาค้างกันคันสองคันของผมที่แปดคัน
ครับ
ไม่ค่อยจะเป็นนะฝั่งนี้มันร้อน
ไม่เป็นไรคุณพี่คือ
ครับ
เราจะมอบ
ตรงไหน เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายถ่ายตรงตรงหน้ามิวได้ไหม
ตรงไหนก็ได้
รับตรงหน้ามิวตรงหน้ามิวเนี่ยครับจะดี
ครับ
ร้อนไหมเนี่ยร้อนไหม
ต้องปิดปากไหม
อื
ต้องปิดไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ม
พี่ไก่พี่ไก่ไปยืนถ่ายตรงนู้น
ได้ครับผมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บปุ๊บปุ๊
อ่ะตรงนี้
บนะครับผม อ้าวเดี๋ยวนะฮะขอมุมอีกโอเคครับผม
โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวต่ายเอาไปวางไว้ให้พี่ไก่ไปตรงนี้เมื่อกี้แหละเดี๋ยวแต่คุยแป๊บเดียวไม่นานไม่นานครับไม่นาน
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวต่ายต้องไปเยี่ยมลูกค้าที่
ตรง เมื่อกี้ไปตรงนี้มาเหรอ แล้วเตลิดไปเหรอ
ใช่ก็ผ่านนี่แหละก็ไปตามแล้วก็ไปถึงวัดนั่นแหละเออ
เพราะว่าเวลาแชร์แล้วมันไปที่วัด
ใช่
ใช่ครับ
ได้
ก็เดี๋ยวตรงนี้แหละครับไม่เป็นไร
อ๋อ
ค่ะ ตรงนี้ก็ได้
ครับ นี่ไม่เป็นไรต่ายยืนอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวต่ายต้องไปประโคนชัยต่อ
อ๋ออ๋อตรงนี้ค่ะ อ๋อค่ะ
คือที่มาวันนี้นะครับ ก็คือต่ายตั้งใจจะเอาเนี่ยไอ้นี่มันเป็นพัดลมพัดลมไอเย็นอย่างดีเลยนะ
อ๋อคนละวง
ครับ ราคาแพงมาก แล้วลูกค้าที่จะได้เนี่ย เป็นลูกค้ากลุ่มพิเศษที่เอ้ยจองรถตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีนะครับเขาก็เลยเลือกของขวัญที่พิเศษมาให้เพื่อปลอบใจลูกค้าแต่ว่ารถน่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต่ายตามให้อีกทีหนึ่งไม่ลืมไม่ลืม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สีดำถ้ามาคันแรกตุ๊กเป็นของเราแน่นอน
ดูทุกวัน
ไม่ไม่นั่น
ก็เลยว่า เอ๊ะ ได้ไม่ได้ทำไมพี่ต่ายไม่บอกหน้าอะไรเงี้ย
ครับนี่แหละไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาเลยนี่
ค่ะ
ครับ ก็ต้นต้นเดือนตามให้อีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวตามให้เรื่อยๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ลืมไม่ลืมอ่ะโอเคเอานี้ไปใช้ก่อน
ค่ะ ขอบคุณมากพี่ต่ายค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับนอนรอนิดนึงรอนิดนึง
ไม่เป็น
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรบอกเรื่อยๆเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแต่ขอตัวไปประโคนชัยก่อนนะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ครับโอเคงั้นลาเลยนะครับสวัสดีครับใจหายวับเลยพี่ไก่
ครับ เป็นไงพี่ต่ายมาบ้านคุณปันทิตาครับผมบอกตรงๆใช่ครับ
สุดยอดมากแต่ว่าลูกค้ากำลังกำลังเย็บผ้าไงพี่ไก่ก็ไม่อยากจะกวนลูกค้านานไง
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงเอ่อที่บ้านลูกค้ารายแรกนะฮะ โดยโดยโดยนำทางจาก GPS ของเรา
ใช่
รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะบอกได้แม่นมาก
แน่นมาก
อืมแม่นมากเลยนะไม่ใช่ค่อนข้างหรอกแม่นเลย
แม่นแม่นเอ้ยทำไมพี่ไก่ขาวไม่ผมดำแต่วะ
ฮะพี่ต่ายมันดูแสงสว่างครับออรงออร่าอะไรครับพี่ต่าย ผมอยากแนะนำครีมเนี่ยแต่ว่ามันโฆษณาไม่ได้ <laughs> เออแล้วพี่ต่ายเรารอไปอีกบ้านเลยนะแสลงโทนใช่ไหม
บ้านแสลงโดนคือตอนแรกอ่ะ
ครับ
เราคิดเราเห็นตามใบจองใช่ไหมเราคิดว่าลูกค้าอยู่อยู่ห้วยลาดเหมือนกัน
ครับ อ่าใช่ครับ
แต่ทีเนี้ยไปไปมาคือลูกค้าไม่ได้อยู่ห้วยลาดไง
ครับ ลูกค้าไปอยู่กับแฟน
อืมลูกค้าไปอยู่บ้านแฟน
แต่ไม่เป็นไรครับคุณอยู่ไหนขอให้มีชื่อในการเราจะตามไปให้คุณ
ไป
ใช่ไหมพี่ต่าย
เอาเนาะ
เรานำความร่มเย็นไปให้คุณ โอเคพี่ต่ายเดี๋ยวไปเจอกันที่แสลงโทน
ได้ โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับครับพี่ต่ายเป็นไงบ้างครับพี่ตอนนี้ก็จะถึงบ้านแสลงโทนแล้วนะครับพี่ต่ายดูท่าทางของพี่ต่ายขับรถนะครับ ตั้งอกตั้งใจที่จะไปหาลูกค้ามากเลยครับ
เนี่ยตั้งใจไงมันร้อนแต่มันอยู่ฝั่งผม
โอ้โหดูเลยครับถ้าขับนี่ผมบอก
ผมก็เลยทำขับอย่างเงี้ย
ถ้าขับนี่ผมบอกตรงว่าขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ดูพี่ต่าย
ได้พี่ไก่มันร้อนมันร้อน
โอ้โห แต่ว่าบอกตรงว่าระบบแอร์ของเราข้างในก็เย็นนะพี่ต่ายแต่ว่าแดดมันส่องใช่ไหมครับ
มันส่องหน้าข้างๆฝั่งนี้ไงพี่ไก่ผมก็เลยไอ้ฝั่งนี้บังไว้
โอ้ ดู โอเคครับ เห็นว่าพี่ต่ายแบบดูดิฮะ ขยับขับแบบอื้อหือเหมือนรถเรามันกว้างไงครับ ขยับท่าไหนมันก็ได้ทุกท่าครับ โอเคโอ้
พี่ไก่แล้วตรงนี้อีกไก่ไหมเนี่ยอันนี้แสดงโทษแล้วเนี่ย
อีก อ่าใช่อีกไม่ไกลครับพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราโทรหาลูกค้าก่อนนะพี่ต่ายเนาะ
ได้
จะได้รู้ว่าลูกค้าอยู่ตรงไหนของบ้านสแลกโท
ได้ได้พี่ไก่โทรเลย จะได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น อันนี้ถ่ายยังเล่นวายยัง
อ่ะพี่ต่าย ตอนนี้เรามาถึงบ้านลูกค้านะครับ แล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งเราลงไปหาก่อนพี่โอเค
ไป ไปเลย
โอ้โหครับ ตอนนี้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเยี่ยมลูกค้าครับ
ครับผม
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะ
ครับผม
เฮ้ยพี่ไก่มีแอลกอฮอล์ใช้ด้วย
นี่ไง ใช่ครับ อันนี้ความปลอดภัยเลยฮะ ตอนนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ
อันนี้เป็นแฟนน้องนัทธิดาครับที่คุยกับพี่ต่ายใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ไอที่พี่ต่ายมาวันนี้น่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ก็คือจะมาขอบคุณนะครับ อ่าที่ลูกลูกค้าจองรถนานพูดง่ายๆแล้วทีนี้คือทางบริษัทก็อ่ะไปเยี่ยมลูกค้านิดนึงอย่างเงี้ยเอาของขวัญไปขอบคุณลูกค้านิดนึง แล้วก็รถน่ะพี่ต่ายตามให้ได้แล้ว น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยรถจะมาถึง แต่ว่าก่อนก่อนที่จะบอกพี่ต่ายอ่าที่บอกว่างานจะแต่งใช่ไหมแต่งหรือบวชนะแต่ง
แต่แต่ว่าเลื่อนไปแล้วครับ
เลื่อนใช่ไหมอ่าโอเค ได้ก็ทันแน่นอน ต้นเดือนนี่แหละรถจะมา
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่พี่ต่ายมาวันนี้ก็
ครับผม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งเลย <laughs> ครับ ก็จะบอกพี่ต่ายมาวันนี้มันจะมีสองเรื่องหนึ่งแหละ เอาของมาขอบคุณนะครับ ที่ลูกค้ารอรถสองแหละมาแจ้งเรื่องรถว่าเดี๋ยวรถได้แล้ว ต้นเดือนรถจะมาถึง พอรถมาถึงเดี๋ยวพี่ต่ายจะโทรหาอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวรอพี่ต่ายตัวนี้พี่ต่ายไปเอาของแป๊บหนึ่งนะ
อ่านะครับพี่ต่ายเดี๋ยวตามไปดูนะครับ เย้ดึงดึง
พี่ไก่ฝั่งนู้นมีปลาหมึกพี่ไก่
มีปลาหมึกด้วยนะครับ อื้อหือ
กลับแล้วนะ
ยังจ้าคุณแม่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ยังไม่กลับใช่ไหมจ๋าเอาของให้ลูกค้าก่อน
ชว บนี่ฮะ ว้าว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 
ไอเนี่ยมันเปิดมันอย่างเงี้ยมันเนี่ยไอตัวเนี้ยมันวางของได้ด้วยกัน
ครับผมหมายถึงว่าเนี่ยฮะ
อืมเนี่ยเราไม่มีอะไรเราก็วาง
จุของได้เยอะด้วย อือหือ
อันนี้จริงมันวางได้ถึงห้าหกตัวเลยนะ
ใช่ไหมพี่ต่ายดูกว้างมากเลยนะครับบอกครับใส่ของได้เยอะนะครับพี่ต่าย
อืม อันนี้พี่ต่ายก็อย่างเดียวเราก็กดตัวนี้เลย
เห็นไหมครับ น้องน้ำตาลของเรา นี่ตรงไหนพี่ต่ายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไงกดตัวนี้
ไอ้ยะไอ้ยะ
กดตัวนี้
นี่ฮะ ระบบสัมผัสด้วย
โอ้พี่ไก่นี่ลูกเล่นเยอะจริง
อ่านี่เลยฮะ ตามไปนะครับ นี
ๆอัน่นี้อันนี้นะครับนี่ นี่ อันนี้อุ้ยแพงมากนะแพงมากนะของที่เขาเลือกให้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพัดลม
ครับ
เออแอร์พัดลมพัดลมไอเย็นของ
พัดลมไอเย็น
เออ
ใช่ครับพัดลมไอน้ำ
ตัวนี้ก็อันนี้เหมาะเลยเวลาเรานั่งรอลูกค้ารออะไรอย่างงี้ครับ นั่นแหละ เอาก็เดี๋ยวรับมอบเลย ตอนแรกพี่ต่ายคิดว่าอยู่ห้วยลาดตอนแรกค่ะตอน
พอดีทะเบียนบ้านหนูอยู่นั่นแต่ว่าหนูมาอยู่บ้านแฟน
ใช่ไหมตอนแรกพี่ต่ายกับพี่ไก่ก็ดิ่งไปห้วยลาดนั่นแหละไปถึงแล้วก็โทรหาถึงรู้ว่ามาอยู่นี่ก็เลยรีบไปส่งที่นู่นแล้วก็มาหาที่นี่ ครับ โอเคงั้นพี่ต่ายขออนุญาตส่งมอบนะครับ
ทำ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 
รับเลยไม่เป็นไร เออถ่าย เฮ้ยอันนี้บังบังหน้าลูกค้าพี่ไก่
ครับผม ตอนนี้ไปแต่อ๋อ
ออกมาข้างนอกเลยเออ
ครับอ่า
โอเค
โอเคครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับพัดลมไอน้ำนะครับพี่ต่ายโอเคนะครับผม สวยงาม
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบโทรแจ้ง
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ประมาณต้นเดือนนี้
ต้นเดือนเนี่ยรถจะมาถึงเขาแจ้งละ
ครับ
ครับ
เห็นพี่ต่ายบอกบอกว่ามองหาเสื้อแฟชั่นอยู่นะ
นั่นแหละ เสื้อแฟชั่นได้
ใช่ใช่เห็นบอกว่าอยากได้ <laughs> เรามาถูกที่ไหมแต่เนี่ยน้องเขาขายในขอโปรโมทแล้วกันอ่าเห็นไหมครับท่านใดสนใจนะครับ
นี่แหละถูกที่ เออเราขายขายเยอะมากเออ
อยู่ใกล้ๆนะอยากได้เสื้อแฟชั่น
โอ้พี่ไก่เวลาถ่ายพี่ไก่ก็ อย่ากวาดว่ะค่อยๆกวาดเออ
อืม อ
เออืนี่เขาจะได้เห็นจะชัด
ม โอเคใช่ไหมครับ นี่ฮะ
ไม่สัมภาษณ์ลูกค้าเนี่ยว่าเขาขายอะไรยังไง
อ๋อ ตอนนี้คุณพี่ขายเสื้อผ้าแฟชั่นชั้นนำ
เขาว่าเป็นน้องพี่ไก่
อ๋อเราเรียกพี่ไปก่อนไม่แต่ให้เกียรติเขา เออเนาะแหม้เสื้อผ้าเยอะคุณพี่ขาย
เออ เอาสัมภาษณ์สิให้ลูกค้าฝากร้าน
อ่าคุณพี่คุณพี่ฝากร้านเลยครับผม
อ๋อ ร้านอยู่ที่ตำบลแสลงโทนนะครับ อยู่กลางตลาดหมู่เจ็ดนะครับ
ครับ อ๋อตลาดหมู่เจ็ด
ครับ ตรงตลาดหมู่เจ็ดบ้านแสลงโทนเลยนะ
โอเคครับผม
ตลาดหมู่เจ็ดบ้านแสลงโทน แล้วทีนี้ขายอะไรบ้างครับ
อืม
ก็ขายเสื้อผ้าส่วนมากจะเป็นแฟชั่นครับไว้
อ๋อ
อ๋อ โอ้แต่มีครบมีเยอะเลยนะพี่ไก่
แล้วมีด้วยครับแว่นตากันแดดนะครับแว่นตาแฟชั่นครับท่านใดบอกว่าโอ้โหช่วงนี้ช่วงแดดจัดนะครับ มาที่นี่ได้เลย
มือกล้องมือกล้อง
โอ้โหครับผมเนี่ยฮะ
อืม
แฟชั่นชั้นนำ
อ่ะ
โว้วพัดลมนะฮะพัดลมไอ้น้ำ
โอเค ถูกใจชอบไหมแกดูก่อนไหม อันนี้ไปศึกษาวิธีใช้ด้วยเพราะว่าพี่ต่ายยังไม่เคยใช้ พูดง่ายคือไม่เคยมี อันนี้ก็ลองหัดใช้ดู
มีวิธีใช้
มันมีวิธีใช้นั่นแหละ แต่พี่ต่ายไม่เคยใช้ไง
นี่ครับ พัดลมไอเย็นครูนะครับผมตัวนี้
โอ้ยหลายบาทนะพี่ไก่นะ
หลายบาทครับตัวนี้ใช้แล้วเย็นฉ่ำเออพี่ต่ายลูกค้าจะอยู่ใกล้ๆนะครับบอกตรงว่าเซลล์ต่ายของเรานะครับ
แจกฟรีเนี่ยข้อดีของการรอรถนานได้ของแถมเพิ่ม
ตามถึงที่นี่ครับ บริการดีๆจากพี่ต่าย
เอา โอเค พี่ไก่เดี๋ยวไปกินปลาหมึกย่างต่อเราเราจะได้กลับโชว์รูม
โอเคครับพี่ต่ายครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ต่ายรบกวนเวลาแค่นี้เด้อ
ครับ
ครับทำงานต่อขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มองกล้องมองกล้องแหมหน้าดำกำเครียดโอเคครับตอนนี้พี่ต่ายพี่ไก่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวผม แดดส่องเลย
เออแจกเอ่อของขอบคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อปลาหมึกเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวกลับโชว์รูมกันไปพี่ไก่เดี๋ยวพี่ไก่ไปทันนั่นงาน
ครับ โอ้ นี่นะฮะ แน่นอนมาก
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับผม